สวัสดีค่ะ ช่องยายหญิงพากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวอพาร์ตเมนต์เรากำลังจะติดป้ายนะคะ เพื่อจะเปิดในเร็วๆนี้นะคะ เพราะสถานการณ์เริ่มดีขึ้นเราก็จะ เออ แล้วก็เราก็กำลังทยอยซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้านะคะ คอยดูคอยดูค่ะ ว่าเราเริ่มทยอยอะไรเข้ามามั่งนะคะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูรีวิวอพาร์ตเมนต์กันนะคะนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ เราก็กำลังจะติดป้ายนะคะ ป้ายติดอพาร์ตเมนต์เพื่อนำเสนอนะคะ ว่าเป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ
พัทยาก็มี
พัทยาก็มีระยองก็
เออผมผมเห็นนั่นเนี่ยสวยสวยมากเลย
โอ้ทั่วประเทศเลย
เนาะ
ใช่ค่ะ
แบบดีนะดูสะอาดตา
นี่นะคะ เขาก็กำลังวัดอยู่
ไลฟ์สดไลฟ์สด
แม่
ไลฟ์สดไลฟ์สด YouTube
แต่ตัดลงหน่อยก็ได้
เขาก็กำลังวัดอยู่นะคะว่ากะว่าจะติดตรงไหนแล้วก็มันจะได้ไหม
เดี๋ยวจับให้ดูว่าขนาดนี้พอไหม
<laughs>
เดี๋ยวยกให้ดูหน่อยว่า เอามองถ่ายภาพดูก่อนถ่าย
นี่ค่ะ แล้วก็
ถ่ายถ่ายขึ้นไปภาพดูก่อนกำลังไลฟ์สด
นี่ก็จะเป็น ป้ายอพาร์ตเมนต์นะคะ
ฮึบ ถ่ายถ่าย
นี
เอาขึ้นไปด้วยเครื่องจับพอ
่ เขาก็กำลังจะยกขึ้นติดนะคะ
เออนี่นะ อ่า ขนาดขนาดนี้ป่ะครับผม เนี่ย เดี๋ยวได้ เอา โอเค ยังไง
อ่าโอเค
ขนาดนี้นะเดี๋ยวมามัดดูก่อน
ได้ กระเถิบขึ้นไปอีกนิดนึงได้ไหมแบบ
ได้ขยับขึ้น
ใครสนใจก็
ชนชนขอบอ่ะ
อ๋อชนมัน
ติดต่อเบอร์โทรที่เห็นได้นะคะ
ชนขอบอะไร
เอาชนมันจะ
มีทั้งรายวันรายเดือนนะคะ
จะให้มันเข้าไฟหน่อยไหม เวลาขันน้ำจะลำบาก
มัน อ๋อโอเค
ได้ขนาดนี้นะได้ไหม
โอเคได้ได้
ได้ขนาดนี้นะ
โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูในห้องกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ เราจะพาไปดูห้องอพาร์ตเมนต์กันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือยังไม่ได้พร้อมมากนะคะ แต่เราจะให้ดูเท่าที่มีกันก่อนนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นโต๊ะนั่งชิลริมระเบียงไว้มองวิวตอนเช้านะคะ นี่ นั่งจิบกาแฟอะไรก็ได้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็มีโซฟาเข้าแล้วนะคะ ผ้าม่านอะไรก็ติดแล้วนะคะนี่ อันนี้ห้องนอนค่ะ ก็คือจะเป็นเตียงนอนนะคะ เตียงนอนเราก็จะ ปูให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเตียงเข้าแล้วนะคะ ตอนนี้ แล้วก็จะมีโคมไฟตรงหัวเตียงด้วยนะคะ เผื่อใครที่ต้องการแบบ เปิดตอนกลางคืนอะไรอย่างนี้ แล้วก็มี ไฟหลอดใหญ่ด้วยนะคะ เผื่อไม่อยาก เผื่อไม่อยากแบบเปิดไฟหลอดใหญ่เลย จะเปิดแค่นี้ก็ได้นะคะ นี่สวยมากเลยค่ะ นี่ ปูเตียงอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ห้อง ห้องนึงก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ว่า เดี๋ยวเราจะรอทีวีเข้านะคะ แล้วก็ติดแอร์อีกนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นชั้นสองนะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นฝั่งทางด้านหลังนะคะ มองเห็นภูเขาด้วยนะคะ นี่ ตอนเย็นลมจะเย็นมากนะคะ เพราะว่าลมมันจะเข้าจากทางด้านหลังค่ะ มันจะเข้าจากทางลม มันคือลมทะเลค่ะ แล้วก็ท้องฟ้าตอนกลางคืนก็จะสวยมาก อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ นี่นะคะ ห้องน้ำก็ อ่างติดเรียบร้อยกระจก แล้วก็มีที่แขวนผ้าเช็ดตัวปลั๊กไฟ มีที่ปิดกันน้ำเข้าได้ด้วยนะคะ ชักโครก แล้วก็ เครื่องทำน้ำอุ่นอะไรก็ของในห้องน้ำก็จะครบแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ ที่ใส่แก๊สกระดาษทิชชู่ก็มีให้นะคะ ห้องนึงก็จะประมาณนี้นะคะ มันก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าของยังเข้าไม่ครบ ตอนนี้เราก็จะมารีวิวเท่าที่มีให้ทุกคนดูก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ มารีวิวอีกทีตอนที่ของเข้าอีกรอบนะคะ บรรยากาศข้างนอกก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ก็คือชมวิวอะไรได้เลย แล้วก็ ตอนเช้าใครอยากตื่นมานั่งจิบกาแฟก็นั่งตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่มีโต๊ะวางกาแฟอะไรด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นระเบียง เดี๋ยวเราพาไปดูห้องแรกกันนะคะ ดูทุกคนมันมีนกด้วย มีรังนกด้วย มีไข่สอง มันเคี้ยวไข่ นี่นะคะก็จะเป็นห้องแรกนะคะ นี่ติดม่านแบบว่า มีม่านสีขาว อุ้ย ตกกระจายค่ะ ขออภัยในความเสียงดังนะคะ พอดีข้างล่างทำอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องใหญ่นะคะ ห้องมุมเลย นี่กระจกสวยมาก ใครชอบถ่ายรูปคือถ่ายตรงนี้สวยมากเลยนะคะ แดดเข้าแบบดีมากค่ะตรงนี้ สวยมาก ข้างหลังก็จะเป็นเหมือนห้องตะกี้นะคะนี่ ห้องน้ำก็จะเหมือนกันเลยนะคะ สไตล์เดียวกันเลยนะคะนี่ มีเครื่องทำน้ำอุ่นอะไรครบเรียบร้อยนะคะ มี ที่แขวนราวตาก เอ้ยราวแบบพวกผ้าเช็ดตัวนะคะ แล้วก็มีนี่ปลั๊กไฟที่มีฝาปิดกันน้ำเข้าได้เหมือนกันนะคะ ห้องนอนอันนี้ก็จะ ปูแล้วเหมือนกันนะคะ ก็จะมีไฟที่หัวเตียงแล้วก็ไฟหลอดตรงนี้ปกติเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไฟหัวเตียงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไฟหลอดนะคะ ถ้าใครอยาก เปิดไฟหลอดก็ปิดไฟหัวเตียงหรือว่า ใครอยากแบบนั่งนั่งชิลๆตอนคืนไฟสลัวสลัวก็เป็นไฟอันนี้ได้นะคะ นี่ค่ะ คือห้องนอนคือโอเคมากเลยนะคะ แล้วก็มันเป็นแบบ ประตูล็อกได้ด้วยนะคะ เป็นส่วนตัวมากเลยนะคะ มีกุญแจให้ด้วยนะคะ เป็นส่วนตัวแบบสำหรับคนที่อาจจะอยากเป็นความส่วนตัวแบบมีคนอยู่ด้วยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ห้องก็จะประมาณนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ ไปรอดูนะคะ ว่าเขาทำป้ายเป็นยังไงกันบ้างนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เราก็ให้ดูป้ายแล้วก็ให้ดูของที่มีในอพาร์ตเมนต์ตอนนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวของพร้อมนะคะ เราก็จะมารีวิวให้ดูอีกทีนะคะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องยายหญิงพากินพาเที่ยวนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย